สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ชลธีต้นเตย Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาที่ วัดถวิลศิลามงคล จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมา กราบไหว้ขอพร หลวงพ่อสัมฤทธิ์ผลทันใจ และ ไหว้ขอพร องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ปางเสวยสุขนะครับ อธิษฐานขอพรหลวงพ่อสัมฤทธิ์ผลทันใจนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดไหว้ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และก็ชุดไหว้ที่จะมีน้ำแดงดอกไม้ ธูป และก็ผ้าสามสีนะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนี้จะเป็นปางเสวยสุขนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นจุดไหว้พระทำบุญนะครับ ก็จะมีร่วมทำบุญหล่อเทียนแล้วก็ เติมน้ำมันตะเกียง พระประจำวันเกิดนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ไหว้ขอพรไอ้ไข่นะครับ ท่านที่เป็นสายบุญสายเที่ยวสายมูก็สามารถมาเที่ยวมาทำบุญ มาขอโชคลาภ กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ